โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผม wai4TH อยู่กับคุณในเกม Terraria นะครับผม น้องๆหลายคนนะเพิ่งเข้ามาเพิ่งกลับมาเจอว่า เฮ้ย wai4TH กลับมาแล้วนะครับ จริงๆก็กลับมาประมาณเดือนกว่าๆได้แล้วนะฮะ ก็เลยอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย พี่หวายเล่น mod อะไรบ้างวะนะครับ จริงๆ ในตอนแรกเราก็มีบอกอยู่นะว่ามี mod อะไร แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะกดให้ดูอีกรอบนะครับผม มาที่ mod ครับ นี่คือ mod ทั้งหมดที่ผมเล่นในplaythrough นี้ ไม่เยอะครับผมแบบ mod content มีแค่ 2 อัน นอกจากนั้นเป็นแค่แบบเล็กๆ น้อยๆนะครับผม ผมลง calamity mod นะฮะ ต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็ Recipe Browser ครับผม อันนี้ก็จะช่วยทำให้รู้ว่าcraft ของอะไรยังไงนะครับผม Boss Checklist ครับผม เป็นตัวที่ทำให้ผมเล่นเกมนี้ได้โดยไม่ประสาทแดกไปก่อนนะครับเพราะไม่งั้นต้องเปิดวิกิตลอดเวลา อันนี้ Fargo Mutant Mod ครับ เอาจริง ผมเล่นไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างครับ คือผมงงมากนะ แต่ว่าผมก็ลงมานะผมทอเรียมไม่ได้ลง อะไรพวกนี้ไม่ได้ลง แล้วก็อันนี้เป็น Calamity Mod Music นะครับผม ที่เขาแยกตัว mod กับตัว mod Music ออกมา เพราะว่าบางคนคอมอาจจะแรงไม่พอที่จะมีดนตรีได้นะครับผมก็เลยเป็นทางเลือกให้แบบถ้าคุณไม่อยากลงก็ไม่ต้องลงนะฮะ ส่วนอันนี้ Alchemist NPC นะครับก็เป็น mod ที่มีประโยชน์นะครับทำให้ NPC ขายยาที่มีประโยชน์นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์นี้ไวมากมากๆนะครับ ก็คือ reduce grinding ทำให้ไอเทม drop มากกว่าเดิมนะครับ Boss Health Bar ก็จะขึ้น หลอดเลือด boss เวลาเราสู้กับ boss นะครับ ก็สวยดีก็เป็นแค่สวยงาม ส่วน Mod of Redemption อันนี้เอาจริงๆไม่ได้เป็นคอนเทนต์หลักขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็มีคอนเทนต์เยอะอยู่ อะไรมี 11 boss 11 mini boss เนี่ยก็นะครับผมก็ถ้าอยากเล่นก็ลงก็ได้ แต่ว่าผมเล่นไปเล่นมาผมเริ่มรู้สึกว่ารำคาญนะครับไอ้ Mod of Redemption แต่ไม่เป็นไร ส่วน Magic Storage อันนี้ก็ช่วยทำให้เกมนี้แบบลดเวลานั่งโง่ๆในเกมลงมาเยอะมากนะครับทำให้ทุกไอเทมที่อยู่ในเกมเนี่ยสามารถเปิดเคสแค่อันเดียวแล้วเราเจอได้หมดเลยนะครับผมมีแยกประเภทอะไรให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น mod ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆครับว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าไอเทมนี้มาจาก mod ไหนนะครับ ส่วนอีก mod หนึ่งที่ไม่มีประโยชน์และทำให้ Inventory คุณเต็มไปด้วยขยะนะครับ Wildlife Mod คือที่ผมลง mod เนี้ยเพราะว่ามันมีหอยนะครับ ถ้าคุณดู episode แรกคุณจะจำได้ เพราะ wai4TH ชอบหอยก็เลยลงนะครับผมปรากฏว่าหลังจากกูลงปุ๊บไม่ชอบหอยแล้วครับแบบไม่ได้แทบไม่ได้เจอหอยเลย แล้วก็มีแต่อะไรไม่รู้เต็ม Inventory ไปหมดขยะเยอะมากครับตอนนี้ แต่ก็นั่นแหละครับคือ mod ทั้งหมดนะฮะสำหรับคนที่สนใจและเราก็จะกลับเข้าไปเล่นกันต่อใน โลก 20-20 ตัวละคร 20-20 ของเรานะครับผมใน episode ที่แล้ว episode ที่ 13 นะครับผมฆ่า boss ไม่สำเร็จ แต่ว่าผมเพิ่งไปเล่นหลังไมค์มานะครับ เมื่อกี้เลยแล้วก็ลองฆ่า boss ดูอีกที ปรากฏว่าฆ่าได้ครับผมก็คือเอาจริงๆแบบไอเทมเท่าที่ผมมีมันสู้ได้ แต่ว่าต้องมี skill ในการหลบหลีกนิดนึงต้องบินเป็นวงกลมต้องแบบหลบทางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิด minimap ด้วยครับ จะทำให้ สามารถเห็นว่า boss มันอยู่ตรงไหน แล้วเราจะได้หลบได้ทันนะครับผม แต่ก็ชนะมาได้แล้ว แล้ว boss ก็ drop ไอ้พวก fragment นะครับผม ซึ่งก็มีประโยชน์อยู่ทำให้ผมสามารถ craft ปืนนี้ได้ครับท่านผู้ชม Nano Purge นะครับผม 106 Magic Damage 3 mana มันเป็นการอัปเกรดของปืนเก่าก็คือ Laser Machine Gun ที่ได้จาก Event Alien นะครับผม ก็จะยิงได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็อู้กระสุนมันใหญ่ขึ้นด้วยเนี่ยเอาง่ายๆว่ามันเท่ขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือเราเหลือแค่ไปฆ่า Vortex Pillar นะครับ แล้วเราก็จะได้สู้เจ้า boss Moon Lord แล้วนะครับผม มันเจ๋งมากแล้วมันใช้ mana น้อยด้วยครับ ใช้แค่3 mana ก็คือยิงรัวๆสบายใจนะครับ แล้วก็จริงๆก็มีอีกปืนหนึ่งที่ผม craft ได้นั่นก็คือ เป็นปืนผึ้งนะครับผม แต่ผมคิดว่าปืนผึ้งมันไม่น่าจะสำคัญอะไรขนาดนั้น <laughs> มันไม่น่ามีประโยชน์เท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้สนใจที่จะ craft มันใช้ไอ้ Vortex Fragment เนี่ยแหละ ปืนนี้ก็ดีมากเลยครับ Last Ha เนี่ย ผมฆ่า boss ไอ้ boss ที่พูดถึงไปเมื่อกี้ก็ด้วยปืน Last Ha เนี่ยแหละ มันไวมากอะ่ะ ชอบมันสะใจที่เรายิงมอนแล้วมันจึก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 อย่างงี้ เนี่ยถ้าคุณทำ arena ดีๆอ่ะก็แบบทำให้มีกำแพงซ้ายขวาอย่างงี้ แล้วเวลาคุณยิงมันก็จะสะท้อน นะครับผมก็จะไปโดนมอนที่คุณอาจจะพลาดยิงไม่โดนไปอะไรประมาณนี้ ก็เป็นปืนที่ดีครับมีประโยชน์เรียบร้อยครับ Pillar เอาไปใช้กับ Pillar ก็ดีครับ อะไรก็ตามที่มันเลือดเยอะๆ แล้วผมก็คลิกขวาตุ้มตายครับผม เป็นไง เป็นไงล่ะ หลังจากนั้นครับเราเก็บอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็ กลับบ้านนะครับผม โอ้ fragment ได้เยอะอยู่เนี่ยจากไอตัวลูกน้องของมันอะเอาจริงผมไม่ค่อยกังวลนะครับ เพราะว่า Moon Lord ก็เป็น boss ของ vanilla vanilla แปลว่าเกมธรรมดานะครับผมเป็น boss vanilla อยู่แล้ว ซึ่งเราไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับ arena ผมเตรียมแค่นี้ครับ มีมาบังเลเซอร์เท่านั้นพอ แล้วก็เดี๋ยวยิงหัวใจมันข้างล่างนะครับ ให้มันอกหักนะครับผม ทำไมฉันยิงไม่โดน ทำไมเมื่อกี้ยิง Harpy ไม่โดน What the heck เนี่ย Harpy เดี๋ยวนี้มัน drop cloud drop อะไรแบบมัน drop แต่แบบขยะทำให้ inventory เต็มมาก ซึ่งปกติผมก็เป็นคนที่ inventory เละเหมือนขี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะยิงอะไรนะ ผมต้องยิงอะไรนะ ผมลืมไปแล้ว trick ในการสู้นะครับผมก็คือพยายามฆ่า 2 มือให้พร้อมๆกัน นะครับผม เพราะว่าถ้ามือหนึ่งตายไปแล้วอ่ะ boss จะโหดมาก เพราะนั้นเราต้องให้มันตายพร้อมกันนะครับ เราจะได้ไม่อยู่กับความโหดร้ายอย่างยาวนานข้างหนึ่งตายไปแล้วครับผม อีกข้างหนึ่งตายไปแล้วครับ ที่เหลือก็คือเหลือบน หัวมันนะครับผม ใช่ไหมผมโอเคโอเค เล็งหัวอยู่เล็งหัวอยู่นะครับ ซึ่ง item โอ้มันตีเราไม่ค่อยแรงเลยอะยิงดิยิงดิเลเซอร์ โอ้โอโอเค ก็ไม่แรงมากก็ไม่อะไรขนาดนั้นเปิดให้พี่หน่อยได้โปรด เปิด <laughs> ให้หน่อยตอนนี้ anticlimactic มากถ้าเองไม่เปิด รีบยิงครับรีบยิงรีบยิง เปิดต่อนั่นแหละมันจะ อีกไม่กี่รอบ อีกรอบเดียว คุณอาจจะเห็นว่าผมไม่ดอดเลยนะครับเพราะว่า damage มัน ทำอะไรเราไม่ค่อยได้ครับผมเอาจริงวะ โอเคตามันตายแล้วเหลือแค่หัวใจนะครับผม ก็จะใช้อันนี้แหละฮะอาวุธในตำนานของเรานะครับ เลือดลดรัวๆเลยฮะ คลิกขวาเรียบร้อย Moon Lord ครับ Easy peasy Lemon Squeezy ครับ ดอกเยอะมากแม่ฟรึบโอเค Gravity Globe Star Raft เย่ไม่ได้ เอ้ยอุ้ยเราได้ Light Prism นี่นะฉันไม่มองไปได้ยังไง Light Prism อุ้ยและนั่นคือตัวอะไร ขอโทษนะทำไมมันอึดจังอะ อย่าบอกแล้วว่านี่เป็นแบบอีก phase หนึ่งของโลกนี้แล้วหลังจากที่ฉันฆ่า Moon Lord สำเร็จนะผมโอเค Moon Lord สำเร็จต่อไปคืออะไรเอ่ย Witch Overlord อีกแล้วผมยังไม่รู้นะครับว่า Witch Overlord หาได้ยังไงตอนนี้ผมอัดไวช่วงนี้รีบอัดนะครับผมทำให้มันจบๆเพราะว่าไหนๆก็อยู่บ้านแล้วนะครับผมมี Patient Zero มีอีกเยอะเลยอะพูดง่ายโอเค <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอไปเก็บของขอไปดูของว่าคราฟอะไรได้บ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันแป๊บหนึ่งครับโอเคครับ1วันผ่านไปนะฮะแต่ว่าทุกอย่างสำหรับคุณยังอยู่ในคลิปเดิมหลังจากที่ผมฆ่า Moon Lord แล้วผมก็ไปทำฟาร์มนะครับหาของดูนี่นั่นนะครับผมจนเอาจริงผมลืมไปแล้วว่าทำอะไรบ้างแต่จะ recap พร้อมกับให้ดูเล็กน้อยนะครับก็คือ ผมได้ไปหาไอหุ่นยนต์ที่ spaceship เพื่อไปทำ quest อะไรอีกนะครับแล้วผมก็ได้ไปตะลุยใน laboratory อีกนิดนึงนะผมไม่นิดนึงครับเยอะอยู่พอตัวเห็นไหมสว่างขึ้นมาเยอะเลยอยู่ดีผม ไปฆ่า boss ผิด progression อีกแล้วครับผมไปฆ่าไอตัวโปสเตอร์อะไรวะ Poster Gas นะครับผม ซึ่งเป็น boss ที่อยู่ท้ายๆของเกมเลยอยู่ใน dungeon นะครับแต่ผมก็ฆ่าไปแล้วนั่นทำให้ผมได้อาวุธ2อย่างนี้มาครับทำให้ผม craft อันนี้ได้ เจ๋งมาก มันดูเจ๋งมาก แต่เอาจริงมัน ผมไม่ค่อยคิดว่ามันมีประโยชน์อะไรมากนะ มันแบบ มันกะ ตำแหน่งยากอะครับ ว่าจะให้มันไปโผล่อยู่ตรงไหนนะครับผม นี่อย่างมอนอยู่เนี้ยผมก็ต้องยืนประมาณเท่าไหร่ เท่านี้มั้ง แล้วก็ยิง มันถึงจะไปแบบ damage ใกล้ๆอะครับ เนี่ยผมกะไม่ถูกอีกแล้ว แล้วก็มีอาวุธอันนี้ครับผม อ้าวไม่เห็นเลย ซึ่งเป็นตัวอะไรบินมาจากฟ้าก็ไม่รู้ พร้อมกับดวงดาวนะครับผม นั่นแหละเป็นไอเทมที่ได้มาจากการฆ่า boss โพสเตอร์แกสนะครับผม ซึ่งเป็น boss ท้ายๆของเกม แต่ว่าไอเทมที่ได้มาตอนนี้เนี่ยยังผมว่ายังเฉยๆมากกว่า แต่ว่า damage มันแรงมากเลยนะ เป็นแบบ 900 800 เลยนะ จากปกติ 300 อะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้ อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอก ผม craft นี่ได้แล้วครับ Remote Storage Access นะครับผมเวลาผมคลิกซ้ายไอเทมนี้ มันจะเปิดหน้า Inventory ครับทำให้ผมไม่ต้องกลับบ้านแล้ว เวลาของเต็ม เวลาผมมีของก็แค่คลิกฟึบแค่นี้เก็บของครับ ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว แบบชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากครับผมทำให้เราไม่ต้องพึ่งเจ้า Piggy Bank ที่มีพื้นที่แค่นี้อีกต่อไปแล้วนะฮะ นั่นแหละครับ ก็คืออัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มของมากกว่าที่ผมทำเพราะนั้นตอนนี้ผมกลับมานะฮะ เราก็จะได้เวลา สู้ boss กันแล้วนะครับผม boss ต่อไปใน progression นะครับ จริงๆควรจะสู้ก่อนหน้านี้นะฮะ ผมกำลังจะสู้ First Witch Overlord นะครับผมซึ่งเรียกได้โดยการใช้ Hero Sword นะครับผม boss จะเป็นยังไง สู้ได้เฉพาะตอนคืน เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาลองฆ่าเจ้า boss ดูนะครับผมก่อนอื่นต้องทำให้เป็น ตอนกลางคืนก่อนนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่า boss จะยากขนาดไหนต้องใช้ยาไหมแต่ เดี๋ยวลองนะครับผม โอ้ปืนนี้ผมก็ยังไม่ได้อวด หรือเปล่าวะ ผมอวดยังเนี่ย เอเวอร์ซีนอะไรเนี่ย จำไม่ได้ครับ แต่เป็นการ craft มาจาก boss ไอเทม boss หมูกับไอเทมที่ได้จากมาเตียนแมดเนตนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูหน้าตา boss นะครับ มันเป็นดาบครับผม เป็นดาบที่ตั้งอยู่เฉยๆนะฮะ ผมก็ใช้ปืนเนี่ยแหละ จัดการซะ เรียบร้อยครับ boss ตายแล้วนะครับผม ก็แค่บินวนๆนะฮะ และเราก็จะได้ไอเทมมาเรียก boss ตัวต่อไปนะครับผม อันนี้ dagger something look down that good for nothing robotic blade อ๋อฮะฉันว่าแล้วว่ามันกากจริงๆ เอ้า อะไร อันนี้คือใครพูด คงจะมีเรื่องราวอะไรอีกแล้วนะครับผมไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตยินดีด้วยนะ congratulation สะกดผิดหรือว่าอะไร แกฆ่าไอ้เจ้าตัว Overlord ที่กากที่สุดไป พวกนั้นน่ะมันกากทั้งนั้นแหละ ไม่เก่งจริงๆ ก็เป็นแค่ลูกน้องของฉัน มาดูสิว่า แกจะจัดการมันได้ทุกตัวหรือเปล่า โอเค ครับผม แล้วเราก็ได้ Village Battery มานะครับผมซึ่งต้องเอาไป craft แน่นอนนะฮะ ตูม โอเค only usable at night again นะครับ ก็ลองดูผมว่า boss น่าจะไม่โหดมากเกินไปสำหรับเรา เพราะว่าเราเตรียมตัวดีมากนะครับ จะบอก โอ้โห ใหญ่เกินพี่ พี่ใหญ่มากอะ Deploying core ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเล็งตรงไหนนะครับ ผมก็แค่ยิงไปเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคครับ ตายไปอีกตัวแล้ว ไปตายตรงไหนครับ boss อ๋อตายตรงนี้นะครับผม Come on Village Gigapede เฮ้ย ฉันนี่อุตส่าห์หวังในตัวแกไว้เนี่ย หวังในตัวลูกน้องที่เราเพิ่งฆ่าไปฮะ เออ อะไรก็ตาม มันก็แค่หนอนโง่ตัวใหญ่เท่านั้นเอง เอาละไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ อันนี้พูดถึงเราครับ ลองสู้ต่อไปเรื่อยๆสิ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าแกจะไปได้แค่ไหน โชคดีเสลอพอตัว ได้ Village Battery มาอีก 3 อันนะครับผม เราได้ Village Annihilator ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะ Village เนี่ย มันควรจะออกเสียงแบบนี้ป่ะ ไม่รู้ครับ